สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ คนราศีเมถุนเนี่ยมีดาวพฤหัส กุมลักษณ์นะคะแล้วก็มีดาวเกตอยู่ร่วมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสติปัญญาดาวแห่งความรู้ ดาวแห่ง การแก้ไขปัญหาการได้รับการช่วยเหลือ มากมายนะคะเพราะฉะนั้น ดวงชะตาก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่สำหรับคนลัคนาราศีเมถุน แล้วตนุลัคก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะ นะคะอยู่โยกหน้าลัคนา ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ เขาเรียกว่า ก็ให้คุณต่อลัคนาด้วยเพราะว่าพุธในตำแหน่งนี้ก็เป็นพุธยงยศอยู่นะคะ รวมทั้งเจ้าชะตาอาจจะเป็นช่วงที่มีการเดินทางบ่อยมี การที่จะออกไปพบปะ กับผู้คนมากหน้าหลายตาหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราติดต่อสื่อสารอะไรมากมายนะคะ แล้วก็อาจจะมี connection เยอะในช่วงจังหวะนี้ที่จะต้องทำนู่นทำนี่เป็นช่วงที่เจ้าชะตามีความกระตือรือร้นดีนะคะแล้วก็อาจจะพบปะมิตรสหายที่ดีได้ด้วยนะคะในช่วงนี้ของคนลัคนาราศีเมถุน วันที่ 11นะคะกันยายน ดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรแบบเสริฐก็คือโคจรแบบรวดเร็วเป็นการโคจรแบบวิปริตด้วยนะคะแล้วเขาก็โคจร ย้ายราศีเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 11 กันยายน เวลา 18:36 น.นะคะ ดาวพุธเป็นดาวตัวตนของเขาและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ เป็นเกษตรนะคะอยู่ในเรือนพันธุนะคะก็ค่อนข้างที่จะดี แต่ก็จะมีความขัดแย้งมีความไม่ลงตัวอะไรบางอย่างนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนซึ่งอาจจะทำให้ มีปัญหาหรือมีความติดขัดกับสิ่งที่ได้มา เกี่ยวกับเงินทองก็ได้เกี่ยวกับลาภผลอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะมันก็จะมีความไม่ลงตัวไม่ลงรอยอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ขัดแย้ง ในครอบครัวก็ได้ในบ้านเราอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วพอวันที่ 12 ก็ถัดไปวันเดียว ก็แค่วันเดียวนะคะที่มีความ ติดขัดมีความไม่ราบรื่นพอวันที่ 12 ดาวอังคารเขาก็ย้ายหนีไปแล้ว อังคารเข้าสู่ราศีตุล เป็นเรือนปุตตะนะคะแต่ได้มาตรฐานเป็นปะนะคะเพราะฉะนั้นการงานของเราเนี่ยนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเราอาจจะเหนื่อยหน่อย เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราลงแรงลง ใจในการทำอะไรเนี่ยนะคะมันทำไมรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ มีความไม่ราบรื่นอะไรบางประการอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็มองเห็นว่าคุณก็มีความพยายามมีความกระตือรือร้นถึงแม้ว่าปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่อง บริวารก็ได้นะคะที่เข้ามาเป็นระยะระยะเนี่ยจะทำให้คุณเหนื่อยหน่ายทำให้คุณเครียดแต่ว่าคุณก็จะแก้ไขแก้ปัญหาได้นะคะ ส่วนเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่เราอาจจะต้อง ระมัดระวัง นะคะกับคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ เราก็ อาจจะต้องพิจารณาหลายๆด้านนะคะ เรื่องความเหมาะสมเรื่องความ เขาเรียกว่าบางทีเราอาจจะรับข่าวสารหรือรับข้อมูลไม่หมดอย่างเงี้ยเราก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูดีๆและคนเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรสหายของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องดูให้ลึกหน่อย ว่าเขามีใครไหมเขาโสดจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่โสดแล้วกำลังมองหาคนคุยมองหาแฟนเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้มากหน่อย สำหรับคนลัคนาราศีเมถุน ทีนี้นะคะพออังคารย้าย เรียบร้อย วันที่13ถัดไปอีก1วันดาวเกตเข้าสู่ ราศีพฤษนะคะ เกตอยู่ในเรือนวินาศแล้วนะคะดาวเกตย้ายแล้วนะคะ อยู่ในเรือนวินาศร่วมกับมฤตยู นะคะช่วงนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่ ดาวเกตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เบื้องหลังเรา นะคะคอยดูเราห่างๆคอยหนุนเรา อยู่ข้างห่างๆก็ไม่ได้อยู่กับตัวแบบ 100% นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็เราก็ทำบุญไหว้พระ ปฏิบัติธรรมบ้างก็ได้นะคะระลึกถึงครูบาอาจารย์ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะก็ยังจะได้ พรได้เขาเรียกว่าได้ความสำเร็จได้ความสุขใจอยู่นะคะเขาก็ยังอยู่ใกล้กับเราอยู่พอสมควรทีนี้พอดาวเกตเข้าสู่ราศีพฤษไปดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ศุกร์ที่ได้มาตรฐานดีแล้วเนี่ยนะคะพอเข้ามาอยู่ในราศีสิงห์ก็ร่วมกับดาวคู่สมผลคือดาวอาทิตย์ แต่เล็งดาวเสาร์ค่ะแล้วก็ราหูค่ะซึ่งศุกร์กับเสาร์ก็ไม่ค่อยถูกกัน อาทิตย์ราหูก็ไม่ค่อยถูกกันก็อาจจะมีความขัดแย้ง มีความ ดึงดึงดันดันกันอยู่ในเรือนที่3และก็เรือนที่9นะคะเพราะฉะนั้น การติดต่อการเดินทางเนี่ยนะคะ เหมือนดี เหมือนโอเคมีโอกาสได้ไปได้ทำนู่นทำนี่ดูมีความสุขแฮปปี้แต่ก็อาจจะส่งผลให้มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบางอย่างได้นะคะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่เราต้องระวังและก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุน สุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ทำอะไรก็จะต้องระมัดระวังและก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ทีนี้ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัน เข้าไปเจอดาวพุธเป็นดาวคู่ปัญญาอาทิตย์ แล้วก็พุธ อยู่ในเรือนที่4เรือนพันธุนะคะ1 4อยู่ในเรือนพันธุจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เราก็อาจจะไปโฟกัสในการทำนู่นทำนี่ ให้ครอบครัว นะคะหรือรวมทั้ง เกี่ยวกับงานของเราก็ ส่งผลดีด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนงานเราก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะตัวเราเนี่ยนะคะก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ มีความกระตือรือร้นที่จะทำอะไรให้เกิดความสำเร็จนะคะ ทีนี้ พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกันแล้วดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลในปลายเดือนวันที่ 28 ไปเจอดาวอังคารค่ะ ก็ไม่ค่อยถูกกันเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนปุตตะนะคะช่วงนี้ต้องระวังให้มากหน่อยจะมีความขัดแย้ง มีอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับวงงานได้นะคะอาจจะเกิดกับลูกน้องเราเนี่ยนะคะและสร้างปัญหาให้เราอย่างนี้ก็ได้นะคะรวมทั้งบุตรบริวารก็อาจจะมี ความคิดความอ่านที่อาจจะไม่ได้ตรงกับเราแล้วก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดความทะเลาะกันได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะทำอะไรก็จะต้อง อย่าใช้อารมณ์ใจร่มๆใจเย็นๆมันก็จะปลอดภัยนะคะ โดยรวมเนี่ยนะคะก็ถือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ก็ได้นะคะรวมทั้งการเงินการทองก็จะมีการไหลลื่นในระดับหนึ่งค่าใช้จ่ายเงินทองก็หมดเปลืองไปกับการเดินทางการออกสังคม การร่วมงานสังคมการไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยมันก็จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะอยู่นะคะส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดูแล้วก็ยังถือว่าราบรื่นสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะเราก็จะไปโฟกัสกันทำงานร่วมกันช่วยกันหาเงินสร้างรายได้อย่างเงี้ยนะคะแต่คนที่เป็นโสดมองหาคนคุยนี่ต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้มากๆแล้วก็ใครเข้ามาก็ต้องพิจารณาก่อนนะคะอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะขอคำแนะนำจากไพ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะอยากจะแนะนำชาวราศีเมถุน แบบไหนนะคะจะแนะนำอย่างไรขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยแนะนำคนลัคนาราศีเมถุนด้วยเถิด ขอ3ใบนะคะอยากจะแนะนำอะไรนะคะขอ3ใบ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำคนลัคนาราศีเมถุน3ใบนะคะ สาธุ3ใบ1 2 3นะคะได้แล้ว3ใบ ใบที่1 Seven of Wands เนี่ยนะคะ ใบที่2 The Fool ใบที่3 King of Cup นะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะคะเป็นจุดที่ดีคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณลงแรงลงใจทำอะไรไว้เนี่ยนะคะมันจะออกดอกออกผลประสบความสำเร็จทำให้คุณมีความสุขใจมีความเบิกบานใจได้ผลสำเร็จได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้คุณเหมือน มีความเป็นอิสระทางความคิดความอ่านการใช้ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่ลงแรงไปมันจะงอกเงยค่ะมันจะเห็นผล แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น คุณทำอะไรไว้ คุณลงแรงลงใจทำอะไรไว้ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีนั่นเองเขาก็อยากจะบอกแบบนี้นะคะสำหรับเบื้องบนเพราะฉะนั้นลงทุนในสิ่งที่ดี ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีผลตอบแทนเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนลัคนาราศีเมถุนไว้เพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ